เขาให้ไหมหรือว่า
โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อาจจะมาแปลกๆหน่อย วันนี้ผมจะมาเอ่อ เอ่ออัดคลิปแล้วก็มาพากย์นะครับ เพราะว่าไม่รู้เสียงไมค์มันเป็นบั๊กหรือเปล่า ไม่หมายถึงเสียงไมค์ในเกมนะครับ ผมก็เลยต้องมาพากย์ใหม่เด้อ ผมจะลองพากย์ดูนะครับ ว่าคุณท่านผู้ชมชอบแบบไหนก็ ก็เมนได้เลยนะครับ หรือว่าชอบแบบพูดสดๆหรือว่าค่อยมาพากย์ทีหลังนะครับ ตอนนี้ผมจะลองพากย์ทีหลังดู ก็ตอนนี้ก็ผมก็กดไปใน clan ว่ามีภารกิจ clan หรือเปล่า โอเคนะครับ ไอ้นี่น่าจะเป็นเก็บแต้มอะไรพวกนี้ผม เก็บแต้มอะไรพวกนี้หมดปกตินะครับ ผมก็เลยไม่ลงผมจะไปลงแร้งนะครับ
ช่วงนี้ก็ติดต่อภาษาไป
โอเค ผมลืมบอกไปเลยต้นคลิปมันก็เป็นการลงแร้งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการลงแร้งโอเค มันมีโหมด Domination พอดีเลย โหมดยึดจุดนะครับ โอเค ก็ เลือกโหมดเดียว
กูยังงงอยู่เลยกูจะได้เรียนตอนไหนอ่ะ
กด โอเคครับผมก็กดนี้ไป แล้วก็ลืมอะไรนะโหมดวางระเบิดนะครับ
บอกว่าตอนพรุ่งนี้เว้ย
ตอนแรกจะกดแล้วล่ะ ตอนแรกจะกดเริ่มแล้ว เดี๋ยวดู ดูไหม ยัง ยังไม่กด ยังไม่กดนะครับ ก็ไปเปลี่ยนละเล็กน้อย
กูจะมาเริ่มที่หนึ่งไปเรื่อย
ไปดูว่ามันใช่ของถูกหรือเปล่า ตอนแรกผมก็ไปดูว่า อุ้ย มันมีอันใหม่เข้ามาด้วยฮะ อยู่ในเป็น Battle Pass ที่ อ่า เลเวลสิบห้านะครับ ตอนแรกจะกดเริ่มแล้วล่ะแต่ เกมหลักแล้วนี่ ตอนแรกก็จะกดเริ่มแล้วล่ะ แต่ลืม ปิด ลืมห้ามเลือก วางระเบิดนะครับ โอเค ก็ ก็รอไปยาวๆเลยนี่ผมก็นะ ประมาณ สิบกว่าวิถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สิบ สิบ สิบสองวินะครับ โอเค แล้วระหว่างเลือกด่านก็
อืม
ก็เขาจะเลือกกันไหน ผม เลือกกันที่อันแรกนะครับแต่ว่า
คือว่าคนจะเลิกกันแล้ว
มันเขาเลือกกันที่สองกันหมด ระหว่างเลือกเสร็จปุ๊บก็เริ่มเลย
จะเลิกกันละ
เริ่มเลยนะครับ โอเค
หรือว่า
โอเคนะครับ ก็ อุ้ย อ่า ผมดูแล้วน่าจะมีทีมนี้น่าจะตึงอยู่นะครับ
โอเค
ดู
น่าจะพอน่าจะประมาณห้าแสน
ดูจาก อ่า อวตารนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นของเติม นี่ครับ แบบนี้มันมีที่หนึ่งที่สามารถสไนแบบ อ่า เดินออกมาข้างนอกแป๊บนึง แล้วก็สามารถสไนสองเล็งยิงยิงได้เลยนะครับ โอเค ระหว่างเลือก อ่า ปืนนะ ผมก็เลือกเป็นปืนลูกซอง โอเค ผมก็ตรงนี้นะครับจะสามารถเล็งได้ เล็งยิงได้เลย โอเค ตอนนี้ผมก็งงๆอยู่นะครับ ก็ปาระเบิดควันไป แล้วก็มาแอบหลัง หลังกล่องนะครับ ให้เพื่อนไป อ่า รับสภาพอันโหดร้ายคนเดียว แล้วก็ตายนะครับ ผมเลยปา อ่า ระ อ่า ไม่ใช่ระเบิดสิ ชื่ออะไรเนี่ย ผมเรียก ผมเรียกมันว่า ถัง ถังแก๊สมินิแล้วกันนะครับ ระหว่างนี้ผมก็โดน คาถาเหลี่ยมเตอร์ของ คาถาเหลี่ยมเตอร์ของ อ่า ปืนนะครับ มาสองคน โอเคผมก็เลยเปลี่ยนเป็น
ภาษาก็แพงเว้ย
อ่าปืนอะไรนะปืนชื่อคิสหรือเปล่าไม่แน่ใจระหว่างนั้นผมก็
ตอนก็หนึ่งชั่วโมงแล้ว
เจอคนด่าไม่รู้ไม่ผมบักเปล่าตัวนี้นะครับผมก็เลย ปิดเสียงแล้วก็อัดอ่าบักค่อยภาคที่หลังนะครับไม่รู้ว่าผมปิดไหมยังผมก็ปิดแล้วนะ
นั่งฟัง
เขาด่าผมได้ไงอ่ะนั่นแหละนั่นแหละแต่นั่นแหละที่ผมก็เลยต้องกลับมาภาคที่หลังเพราะว่า ไม่รู้ว่าเขาไอ้นี่เปล่าไงผมก็งงนะครับ เออแล้วก็ตาย แล้วก็เปลี่ยนปืนเป็น ซี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เดินไป
กูไม่เข้าหรอกแต่กูจะ
เดินไปไม่ทันไรนะครับผม ผมเจอ
เข้า
ดงอะไรไม่รู้มีควันเยอะๆผมนึกว่าเป็นที่
เข้ามึง ถ้าถ้ามึงอยากให้กูเข้ามึงก็บอกมา
บ่อนนะครับแถวบ่อนนะครับก็เลยปาระเบิดเช็คไปแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคนแอบอยู่นะครับผมก็เลย ใช้ปืนพกคู่ยิงนะครับแต่มันยิงไม่ค่อยโดนแต่ว่ากับไมดีก็ใช้ ซี อาร์ เอ็กซ์ มีคนอยู่ข้างในนะครับไอ้นี่อีกแล้วเหรอเนี่ยฆ่าบ่อยเกินผมก็เลยเปลี่ยนเป็น ปืนชื่ออะไรไม่แน่ใจผมก็เลยตัดไป ตอนที่ผมตายอีกรอบ ใช่มันอยู่ข้างบนตัวเดิมอีกแล้ว สามครั้งติดแล้วนะเองเนี่ย ต่อไปนะครับผมก็เรียกเป็นปืนคล้ายๆปืนที่แล้วแต่ว่าแสบตา แล้วก็เดินออกมาไม่ทันไรก็ตาย แล้วผมก็ อ้าวแล้วก็ชนะเพราะมันไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเคไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเกมแรกก็ขึ้นมาเจ็ดสิบสาม อันมันเลือกด่านเสร็จก็ได้ด่านอ่า ด่านแสบตานะครับผมตอนจอกหยอกหยอกนะ มันชื่อด่านอะไรจำไม่ค่อยได้นะครับจำไม่ได้เลยมากกว่าไม่จำไปมากกว่านะครับ
อืม
โอเคผมก็ตอนนี้ได้ sniper ผมก็เล็งรอนะครับว่ามีคนจะออกมาไหมแต่ไม่มีแต่ผมเห็น snipe คนข้างๆนะครับยิงตายไปหนึ่งตัวผมก็เลยทนไม่ไหวก็เลยออกออกมายิงนะครับอีกตัวหนึ่ง ลัด snipe ไปแบบจุกๆเอื้อแล้วผมก็ตัดมาตายอีกรอบ ใช่คุณคิดว่าผมซาดิสหรือเปล่าตัดมาตายอีกรอบแต่ไม่นะครับเพราะว่า เอื้อแล้วก็ตายอีกรอบ โดนอะไรผมก็เลยลองดูนึกว่าแมงเม่ากัดที่ไหนได้กับระเบิด
กูรีบแต่
โอเคนะครับก็ เดินไปไม่ทันไรเจออีกสองคนนะครับ
โอ้เชี่ยกูจะใส่คอร์สเนี่ย
ยิงตายผมก็เลยแบบอยากแก้แค้นอีกครั้งผมก็เลยปา ถังแก๊สวินี่ไปแล้วก็ฆ่าได้คนนึงนะครับแล้วอีกแต่อีกคนนึงครับมันยิงผมตายตัวนี้ตัวมา ผมก็เลยอยากยิงอยากแก้แค้นอีกรอบนะครับไม่รู้ใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าผมก็เลยเจอตรงนี้เพื่อนยิงอยู่ผมก็เลยการมาหนึ่งครับโอเคแตก
กูนอนคอร์สอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าใช่ตัวเดิมหรือเปล่าแต่ถ้าเรารู้แก้แค้นมันก็ดีอยู่แล้วล่ะ
อย่างเกมมาช่างบิวอารมณ์
แล้วผมก็เลยตัดไปตรงนี้ตัดไปช็อตที่ผมออกมาจากอุโมงค์แล้วผมไปเจอคน เออ แล้วก็ตายผมไม่น่านอนเลยผมก็เลยอยากแก้แค้นอีกรอบผมก็เลยหยิบปืน คล้ายๆเมื่อกี้มาแล้วผมก็ฆ่าได้หนึ่งแล้วก็โดนอะไรไม่รู้อีกหนึ่งระเบิดแสงๆแล้วก็เป็นโดนนะครับ โอเคผมก็อยากแก้แค้นอีกรอบผมก็เลยออกมา
หัวเราะสักช่วยได้ไม่กู
ผมผมก็เลย ตาย ใช่ ตายอีกรอบ ผมก็เลยเปลี่ยนไม่ได้แล้วต้องใช้ปืน Assault มั่ง ก็เลยเลือก อี เอส เอ็ม สิบ มานะครับ สมัยก่อนมันโคตรแรงเลย แต่สมัยนี้ ก็แรงอยู่นะครับ โอเค แล้วแล้วผมก็แก้แค้นได้ แล้วผมก็ตายอีกรอบ
กูคิดว่าเขาคูณกะ
แล้วก็มาอีกรอบแล้วก็ตาย เกิดอีกตาย โอ้โห ทุกคนเมื่อกี้แน่เลย
เขามี
แล้วผมก็เลยออกไปอีกรอบ
เออจริง
แล้วผมก็เจอถังอ่า
ไม่แต่กูว่าถ้าเกิดเอาลูกหามันจะดี
ถังแก๊สมาหามา อ่า ถังแก๊สนะครับถังแก๊สมา
มันจะได้เยอะก็
โล่ถังแก๊ส
อ่า
แล้วเขาก็ยิงผมตาย
ครั้ง
แล้วผมก็เจอเขาอีกรอบ
เขาเขาสามครั้งเว้ย
แล้วผมก็ตาย
แล้วมีความเขาไม่เสร็จก็คือวับไป
เจ้าถังแก๊สมันโกงจริงๆ
ตัวไฟเว้ยแล้วก็ครั้งที่สามไฟขึ้นขึ้นมาหนึ่งอันอะ
แล้วผม แล้วผมก็ตัดไปตอนผมแพ้ แล้วก็ตาย
หรือว่าหนึ่งครั้งอะ
แล้วก็ ดูอีกรอบว่าแพ้ได้ไง อ๋อ ดาบคาตาน่าฟันเอง เชื่อเออแต่หลังหักเลย โอ้ยนะครับ เสร็จปุ๊บผมก็เปลี่ยน อ่า ปรับเปลี่ยนสไลด์นิดหน่อย ผมเลือกเป็นใช้ ดี แอล ดี แอล ดี แอล นะครับ ดี แอล คิว สามศูนย์สามสาม หรือเปล่า หรือ สามสาม ไม่แน่ใจ โอเค เสร็จปุ๊บ เลือกสักนิดหน่อย ปรับแต่งถึงนิดดูว่ามันใช่ของที่ผมต้องการหรือเปล่า แล้วก็ใช่ เริ่มเลย
อืม
แล้วตอนนี้ผมจะคูณสองไปนะครับ ว่าไม่ค่อยมีอะไร ยึดจุด เดินไปเจอคนขว้างมาแล้วเจอคนป้างถังแก๊สมินิมาแล้วก็ผมก็ชาร์จเลย
กูคิดว่าดาร์กเวย์ไม่ก็ โคโคไม่ก็ไซเบอร์
ตรงนี้แหละ อุ้ยแหลกจังเลย ตัวนี้
อืมกูหาหาละ
มันค่อนข้างแหลกเลยนะครับแล้วก็ให้เพื่อนไปตายหนึ่งตัวหนึ่งคนดิ แล้วผมก็กะจะยิงเขาแต่เขา มีคนอยู่ข้างๆมากกว่าผมก็เลยยิงเขา แล้วเอาซะผมเกือบตายเลย
มันมันมันเยอะตรงที่มันขั้นตอนมันโคตรเยอะเลย
แล้วก็ตัดไปตอนตาย โดนดักซุ่ม ตอนนี้ผมอยากแก้แค้นแล้วไม่อยากเล่นลูกสองแล้วเล่นเล่นยิงไม่ค่อยโดนนะไม่ได้เล่นนาน โอเค แล้วผมเห็นเขากำลังขึ้นมาผมก็เลยฆ่าเขา แล้วเขาก็ฆ่าผมเหมือนกัน โอเค
อืม
แล้วผมก็เลยเล่นเป็นปืนแบบตาเทแล้วนะครับ แล้วก็ยิง ไม่ตาย แล้วก็เจอคนอยู่แต่ไกลเขาจะฆ่าผมแต่ผมหลบทัน ก็เลยเจอกระถาเหลี่ยมซิกไปนะครับ โดดลงมาฆ่าเขาแตกไปตัว แล้วก็ ตอนนี้จำไม่ค่อยได้ว่าโดนอะไรตาย แล้วผมก็ตัดแบบคูณสิบเลย เพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เปิดมาตายตายแล้วก็ฆ่านะครับ แล้วก็ยึดจุด แต่มันจะมีจังหวะที่ตอนสุดท้ายนะครับ เป็นจังหวะที่ เสียวมากว่าจะชนะหรือแพ้ศึกตัดสิน ตาย ยิงฆ่าแล้วก็ยึดจุด ตรงนี้นะครับใกล้ถึงยัง ยังยังไม่ใช่ถึงอีก โอเค โอเคนะครับ ก็ถึงแล้ว มันอยู่คะแนนอยู่ที่หนึ่งเห็นไหมหนึ่งร้อยสี่หนึ่งร้อยห้าสิบต่อหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าผมเกือบแพ้แล้ว โอเคนะครับ ก็ตัดไปเลย เสร็จปุ๊บก็ มาดูซิว่าตัวเองคลิปต่อยัง แล้วก็จบคลิป ใช่ จบคลิปแบบ very easy เลย ก็อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ กดไลค์กดกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะ